และมื้อนี้ก็มีแขกพิเศษตัว
มื้อนี้มีแขกพิเศษ หลายๆท่านอาจจะเคยได้เบิ่งอยู่ในทั้ง YouTube ในทั้งเพจแน่นอนไทยลาว
เจ้า
together
โอ้ไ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 อ้หยังก่อน
ไอ้น้อง
ไอ้น้อง เอ้าเอาดีๆเลยไอ้หรือน้อง
ไอ้
ไอ้
เป็นไอ้
แล้วซื้อ
น้อง
แล้วแล้วเป็นไอ้หรือเป็นน้องเลยเนี่ย
เป็นไอ้
เป็นไอ้
เออ
ซื้อ
น้อง
ไอ้น้อง
ไอ้น้อง
เป็น
สรุปว่าแล้วสิเป็นทั้งไอ้ทั้งน้องเลยนะ
เอาเอาเอาเป็นทั้งไอ้ทั้งน้องพร้อมๆกันแล้ว
ให้เกียรติมาร่วมโอ้ลมสนทนาอยู่ในรายการสโมสรชาวบ้านของเรา
อืมอ่ะอ่า
ขอไม่อยู่เลย
เห็นว่าอ้ายเป็นผู้หน้าที่ได้จับตังค์มัน
รายการเขานี่ที่ที่ไหนท่านผู้ชมแขกรับเชิญเอาเอาตังค์มาเองเลยนะเออ
เพิ่งลงมาจากเครื่องกันเนี่ย
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
ให้แนะนำตัวอีกวันหนึ่งนะฮะ
โอ้ผมชื่อน้องนะครับ เมื่อเมื่อกี้มาบอกแล้วนะว่าชื่ออ้ายน้องอ้ายน้องแล้วเป็นตกลงเป็นอ้ายหรือเป็นน้อง อย่าว่าแต่ที่นี่เลยที่เมืองไทยก็งง
บางที่ไทยก็งงกัน
แต่ชื่อน้องจริงๆครับผมชื่อน้องนารากรนะครับ
ครับ
ชื่อจริงชื่อนารากรธาริจิตครับ
ซื้อ ก่อนซื้อน้องเนาะ
เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สโมสรชาวบ้านของเราไอ้เคยได้เบิ่งสโมสรชาวบ้านบ่
เคยแล้วก็ชอบมาก วันนี้ได้มาถึงหลังฉาก แล้วก็เห็นถึงการวิธีทำน่ารักหลาย
ไอ้น้องว่าความจริงเราได้บ่
โอ้ยเห็นเลยว่าเดินเข้ามาทุกอย่างอยากเดินออกอยากเดินเข้าทำได้หมดเลย
บ่ต้องย่อมาก็ได้ว่าความจริงเลยก็ได้
เอาแบบแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบไทยเฮือนไทยชายชานแบบสมาคมกาแฟนะเข้าเข้าออกออกใช่แหละ
ตอนแรกตอนแรกตื่นเต้นนะ
อ่า
แต่พอเข้ามาถึงปั๊บรู้สึกกันเองอ่ะ
อ๋อ
บ่คิดเป็นกดดันอยู่ไหมว่าคือว่ากดดันไหม
คือรายการเฮานี่เนาะหลายคนอาจจะบ่เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นอย่างคำเว้าคำว่ามันคือบ่เสงี่ยมเคียมคมคือรายการอื่นย้อนว่ารายการอื่นบ่คือรายการเฮา
รายการรายการเฮา
รายการเฮาแล้วก็คือรายการอื่นก็เฮ็ดให้คนเบิ่งรายการเฮาก็ค่อนข้างมาหลาย เอฟ ซี รายการเฮาเนี่ยเนาะอยู่ทางต่างประเทศนี่ก็หลายอยู่บางกอกประเทศไทยนี่ก็มีเนาะแล้วก็อยู่ฝรั่งอังกฤษ ญี่ปุ่น
หกสิบปลายประเทศ
ออสเตรเลียเบิ่งเฮาอยู่ไอ้ตอนนี้นะนี่ตอนนี้มีไอ้ฮักข่อยไอ้ไอ้โก้ว่ะ
ไอ้โก้ไอ้ตุ้ยไอ้ติ๊ก
วอชิงตันดีซีไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กกับเบิ่งนี่ไอ้ติ๊กอยู่นะออสเตรเลียเพิ่นกับเบิ่งคือกัน
นี่หมดเลยนี่ แฟนรายการประเทศไทยก็มีไอ้นิรันดร์ไอ้พรไซที่ว่าเป็นประจำอะนะ
เออนี่ตอนนี้ก็มีหลายคนทักทายสบายดีเขามาหาทั้งนั้นนะไอ้น้องเนาะ
นี่เพิ่นถามมันแฟนรายการถามว่าอ้ายเพิ่นอยู่จังหวัดหยังของไทย
เออ
อ่าอ่าอยู่กรุงเทพนะฮะ
อยู่กรุงเทพเลยอยู่อยู่เขตไหนไอ้
ตรงนนทบุรีติดกับกรุงเทพอะฮะ
อ๋อ
อ่าตรงนั้นตรงงามวงวาน
อืม
ใกล้ๆนั่นนะฮะ
เจ้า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 อ่ะถามก่อน เป็นไปเป็นมาเนี่ยจึงค่อยมาเป็นไทยลาว together ไอ้
เออจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือเกิดจากการที่เดินทาง
อืม
แรก ๆ เลย ต้องขอบคุณเพื่อนเพื่อนชวนผมมาเดินทางมาที่ลาว
อืม
ไม่รู้จักลาวเลย
อืม
ครั้งแรกเลยหาข้อมูล
ด้วย
หามาได้
มาปีใด
หกปีที่แล้ว
หกปีที่แล้ว
หกปีที่แล้ว เข้ามาแล้วเราก็เห็นมีความรู้สึกว่าไม่ได้เห็นเหมือนอย่างที่เราคิดเลย
อืม
โอ้เข้ามาแล้วมันก็ม่วนหลายสนุกเจอผู้คนมากมาย เราก็เลยอยากจะทำให้กับทุกคนน่ะได้รู้ในสิ่งที่เราเห็น
โดย
ตอนแรกคิดอย่างนั้นเลย ไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยทำอย่างนั้นทำเรื่อยมา
อืม
อืม
เจ้า
จน
แล้วแล้วคอนเทนต์ที่ออกมาทมิตกับเทปทมิตมือทมิตที่ออกมานี่มันมีผลตอบรับได้เลยบ่
แรก ๆ ก็คือการเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าการท่องเที่ยวอ่ะไอ้จะผสมเรื่องความสัมพันธ์เข้าไป
อือฮึ อืม
ระหว่างไทยกับลาว
เจ้า
ไม่ใช่เพียงแค่มาเที่ยวอย่างเดียว
ด้วย
เอาทุกอย่างเลยความสัมพันธ์ จะเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องศิลปะ วัดวาอาราม แม้แต่เมื่อกี้ที่บอกไปเรื่องบานเตะ
อืม
ก็เกี่ยวข้องกับไทยกับลาว
เจ้าอืม
อย่างนั้น
ยูสิบเก้าแบบเพิ่นอ้ายเพิ่นพลาดนะ
เอ่อเพิ่นเอาตอนที่ว่าลาวกับไทยพบกัน
โอ้
อยู่สิบเก้าปีนัดตัดเสือกรอบสี่ทีมอ่า
เรียกว่ารายการของทางไอ้น้องนี่ ตามเฮาซาเบิ่งเราเก็บทุกรายละเอียดเลยนะอาจารย์จ้อยท่านทำเบิ่งว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางเล็กๆน้อยๆเอ่อระหว่างทางน้อยเนาะแม่นบ่ระหว่างทางเห็นอย่างเล็กๆน้อยๆว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารการกินนำทางบ่สิเราก็ยังใส่ใจเรื่องรายละเอียดตัวนี้เลยตามที่เบิ่งมา
ไอ้บัดนี้ตอนที่ไอ้เฮ็ดรายการเนี่ยนะว่าเรื่องข้อมูลต่างๆ ผู้ใด support ไอ้หรือว่าไอ้หาเอง
แรก ๆ เลยนะไอ้ดูทั้งสองประเทศไอ้ได้ข้อมูลจากเมืองไทย
อือฮึ
ขณะเดียวกันก็ดูจากเพจดูจากลาวสตาร์นี่แหละลาว X ดูจากลาวยูสเรดิโอทุกเช้าจะต้องดูข่าว
อืม
ของช่องโทรภาพของชาติลาว
เจ้า
ดูจนกระทั่งฟังเพลงชาติลาวทุกเช้าเลย
โอ้ยว่าเห็นว่าอ้ายเพิ่นจะเฮ็ดแบบสื่อสร้างสรรค์อ้ายเพิ่นจะติดตามเพจหลักของเราเฮาเลย
แม่นครับ
แม่นจะบ่ได้เพจเพจที่ว่าบ่มีตัวตนเนาะเพิ่นจะเบิ่งเพจที่มีตัวตน
เจ้าแล้ววันนี้ในการคิดคอนเทนต์ออกมามันเป็นรูปแบบรายการของไทยลาว Together มันมันผสมผสานแนวใดได้ไอ้
คือเอาเข้าจริงๆ มันคือความสัมพันธ์อะ
อืม
ความสัมพันธ์อะไรก็ได้เลยนะ
อืม
ถ้าเรื่องความสัมพันธ์อ้ายเป็นคนเดียวที่เป็นคนไทย
อืม
พอเข้ามาถึงอ้ายเจอเพื่อน เจอเพื่อนคนที่นู่นคนที่นี่อยู่ที่หลวงพระบาง อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์
อือฮึ
จะเป็นตากล้องจะเป็นคนที่พานำเที่ยว จะเป็นคนที่อ้ายเรียกรถจัมโบ้
อือฮึ
แล้วพาอ้ายไปที
อืม
โดยที่ไม่ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะผมมันจะกลายเป็นว่าผมจะดูจากช่อง YouTube แล้วจะไปตามนั้น
อืม
ผมอยากจะไปในสิ่งที่คนที่เนี่ยไป
อืม
แล้วผมไปด้วย
อืม
กินอะไรผมกินด้วย
โดย
แล้วผมก็เลยจะได้สิ่งประทับใจ
แม่น
อืมคือไอ้เข้ามาลาวมาเที่ยวในครั้งทมิตนี่ไอ้ไปฮอดแขวงไหนของลาวเฮา
นครหลวงเวียงจันทน์
นครหลวงก่อน
คนไทยส่วนใหญ่ทุกคนรู้จักนครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบางวังเวียงสามเนี่ย
แล้วในปัจจุบันนี้ไปจะแข่งละของนครของนะ
โอ้ก็ไป
ยังจะลาวเฮานี่
ก็ได้ไปถ้ามาถึงตรงนี้ปั๊บก็จะไปอยากไปปากเซอยากไปหัวพันไปนี่ไปมาแล้ว ไปเสียงขวาง
เสียงขวาง
ไปเสียงขวาง
เสียงขวาง
ไปซำเหนือ
ขนาดไอ้เพิ่น
ขวางซำเหนือเขาได้มาเลย
เฮายังบ่ฮอดเลยนี่ข่อยยังบ่ฮอดเสียงขวางยังบ่ฮอดซำเหนือยังบ่ฮอดหัวพันเลยเด้เออ
อยากไปอัตตปืออยากไปเซกองยังบ่ได้ไปยัง
อ๋อ
ไซสมบูรณ์ยังบ่ได้ไป
ไซสมบูรณ์นี่งามแฮงไซสมบูรณ์นี่งามแฮง
เออ
วันนี้ว่าเรื่องกันนะการคิดค้นหลังจากที่ว่าเฮา ໃຊ້ຄຳວ່າອອກອາກາດໄປເລີຍເນາະ ລົງໂຊຊຽວມີເດຍໄປແລ້ວ ແລ້ວຜົນຕອບຮັບມື້ແລກທຳອິດເລີຍເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ ໄດ້ຮັບຜົນຕອບຮັບແນວໃດບໍ່ ແລ້ວກໍມັນມີຄອມເມັນອີຫຍັງແນວໃດບໍ່ອ້າຍ
แรกๆก็ไม่มีอะไรฮะแต่ว่าพอเสร็จเรียบร้อยไปสักพักหนึ่งเนี่ย
ອືມ
อืม
โควิดช่วงนั้นสำคัญมากๆโควิดมันทำให้เราปิดประเทศ
ອືມ ອືມ
โดย
นะตรงนั้นน่ะมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกผมไม่ได้เดินทางแล้ว
ອືມ
แล้วผมจะหาคอนเทนต์ยังไง
ອືຮຶ
เราจะหยุดหรือเปล่า
ອືຮຶ
แต่ขณะเดียวกันแฟนเพจเข้ามาถามว่าพี่เป็นยังไงฝั่งนู้นเป็นยังไงทุกคนอยากจะเฮโลกลับบ้านคนไทยอยากกลับไทยคนลาวอยากกลับลาว
ອືມ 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 ອືມ
แล้วตรงตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกว่าทุกคนไม่รู้ข้อมูล
ອືມ
ผมผมก็เลยตอบในข้อมูลของคนในเพจ
ອືຮຶ
เราก็เลยว่าตอบเพียงแค่หนึ่งคนสองคนสามคนเนี่ยเราก็เลยตอบให้ทุกคนได้รู้ดีกว่า
ອືມ
โดยใช้ข้อมูลจากฝั่งไทย
ເຈົ້າ
กับฝั่งลาว
ເຈົ້າ
แล้วก็บอกกัน
ອືມ
เพื่อที่ว่าโอ้วัคซีนเป็นยังไงไม่ต้องกลัวนะฉีดเถอะ
ອືຮຶ ອືມ
แม่นๆ
ເຈົ້າ
เอามาว่าหลายคนบ่ได้รู้รับรู้ข่าวสารแล้วสิย้าน
ไม่กี่โดส
ເຈົ້າ ຄືໃນຊ່ວງໂຄວິດນີ້ ຫຼາຍຄົນນີ້ອາດຈະເສບຂ່າວໃນທາງທີ່ຜິດ
แม่น
ບາງຄົນທີ່ໄປເວົ້າໃນທາງທີ່ວ່າຢ້ານບໍ່ໃຫ້ຄົນອື່ນໄປສັກຢາວັກຊີນ ທັງໆແມ້ກະທັ່ງທີ່ຕົວເອງແດ່
อืม
ແລະກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງການເສບຂ່າວໃນຍາມນັ້ນຄ່ອນຂ້າງສັບສົນ ແລ້ວຖືວ່າໄດ້ເພຈທີ່ມີຄຸນນະພາບກໍຄືເພຈ Thai Lao Together ຊ່ວຍກະຈາຍເປັນກະບອກສຽງຊ່ວຍກັນ ເຮັດໃຫ້ຄົນລາວ ຄົນໄທທີ່ຢູ່ບ້ານເຮົາຢາກກັບບ້ານ ຄົນລາວທີ່ຢູ່ໄທຢາກກັບບ້ານ ໄດ້ຮູ້ຂໍ້ມູນຂ່າວສານຫຼາຍຂຶ້ນ ເນາະ ນອກເໜືອຈາກເພຈທາງການຂອງລາວເຮົາ ອັນນີ້ແມ່ນພວກເຮົາເວົ້າຄວາມຈິງ ອັນນີ້ຊົມເຊີຍເລີຍ
แม่น
โอ้
ເນາະ
อืม
ขอบใจ
ຫຼາຍຫຼາຍຄົນ ເຈົ້າ
ขอบใจขอบใจขอบใจเลย
ຫຼາຍ ຄົນອາດຈະໄປເບິ່ງຂໍ້ມູນທີ່ວ່າຜິດພາດ
อืม
ໂອ້ຍ ເພິ່ນເກັບເງິນຄ່າດ່ານນັ້ນ ເພິ່ນເອົາເສຍເງິນຄ່າດ່ານອັນນີ້ ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ເມືອຈະຕ້ອງໄດ້ຫຍັງກໍເສຍເງິນຄ່າຢູ່ຄ່າຫຍັງຫັ້ນນະ
นะ
ອັນນີ້ທາງເພຈຂອງອ້າຍເພິ່ນກໍມີການປະກາດຊ່ວຍກັນ
ໂດຍ
ນອກເໜືອຈາກພວກເຮົາ
ໝາຍຄວາມວ່າໂດຍສະເພາະແມ່ນໃນໄລຍະໜຶ່ງທີ່ວ່າທາງຜູ້ທີ່ລັກລອບໄປເຮັດວຽກຢູ່ທາງຕ່າງແດນຫັ້ນນະ ທີ່ຢາກຈະກັບມາລາວ ແຕ່ວ່າກັບມາບໍ່ໄດ້ ຢາກໃຫ້ທາງພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຊ່ອຍ ແຕ່ກໍບໍ່ກ້າໄປເນາະ ກໍມີທັງນີ້ທາງອ້າຍບອກວ່າຫຍັງກໍມີທັງອັນເຂົາວ່າກົງສຸນເນາະ
กงสุล
ກໍໃຫ້ຂໍ້ມູນ ແລ້ວກໍອ້າຍກໍໄປເຜີຍແຜ່ຢູ່ໃນໂລກ ໂຊຊຽວ ຫຼາຍໆຄົນກໍຮູ້ ແລ້ວກໍຮູ້ໃນເລື່ອງຂອງທີ່ວ່າການປະຕິບັດ ແລ້ວກໍຕ້ອງໄດ້ຂໍ້ມູນ ແລ້ວກໍການທີ່ຈະເຮັດເອກະສານມາຫຍັງແດ່ໄປຫາເພິ່ນ ທຸກຄົນ ກໍໄດ້ກັບບ້ານແບບປອດໄພ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ອ້າຍຂໍຖາມກ່ຽວກັບເລື່ອງເພຈຂອງອ້າຍເນາະ ຄືຕອນນີ້ມີຄົນ follow ເທົ່າໃດອ້າຍ
ตอนนี้ถ้า Facebook อยู่ที่สามแสนแล้วก็อ๋อสองแสนห้าส่วน YouTube อยู่ที่สามแสนนะ
ໂອ້
ສາມແສນເລີຍເຫລອ
ຫຼາຍເດ້
ສ່ວນສ່ວນຫຼາຍນີ້ຄົນທາງໃດ ທາງລາວເຮົາບໍ່ທາງທາງປະເທດໄທ
ถ้าเป็นคนลาวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ອືມ
แล้วก็อยู่ที่ไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ເຈົ້າ
และนอกนั้นเป็นลาวกับไทยที่อยู่ต่างประเทศ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ໂອ້ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດນຳອີກ ແລ້ວບັດນີ້ສ່ວນຫຼາຍຂໍ້ຄວາມທີ່ເຂົາເຈົ້າສົ່ງຫາອ້າຍນີ້ ເຂົາເຈົ້າຈະຈະເວົ້າເລື່ອງຫຍັງແດ່ອ້າຍ
เยอะมากเลย คือจริง ๆ แล้วถ้าเกิดส่ง inbox นะ จะมีเรื่องราวเป็นร้อยเรื่องเลย
อืม
ทั้งเรื่องการเดินทาง ทั้งเรื่องแรงงาน ทั้งเรื่องวัคซีน
อืม
ณ ตอนนี้ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของสปปลาวนะ
อืม
อ่าทางด้านสถานทูตลาว ก็กำลังจัดทำเกี่ยวกับเรื่องการรักษาโควิดให้กับคนลาวพลเมืองลาว จะเป็นครอบครัวอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆครับว่าติดโควิดแล้วจะรักษาที่ไหนเข้าถึงยังไง คือข่าวสารนี่สำคัญมากเลยนะ มีคนคนหนึ่งอยากจะแชร์เลยเขาเขานึกว่าเขาจะเสียชีวิต เขาเดินทางอยากจะกลับบ้านเพื่อไปกลับไปตายที่บ้าน
อืม
โอ้
ครับ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเกิดข้อมูลข่าวสารคุณหมอบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าไปอย่าไปคือคุณจะต้องรักษาแต่รักษาก็คือณตอนเนี้ยอย่างที่เรารู้ก็คือรักษาง่ายขึ้น
แน่
มียารักษาง่ายขึ้นตามอาการ แล้วทุกอย่างก็กลับมา
ปกติ
ใจอย่างเดียวเลย ข้อมูลอย่างเดียวเลย แล้วก็สิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศของสปปลาวที่ช่วยนะฮะก็กลายเป็นว่าทุกคนไม่มีเสียชีวิตเลยแต่ทุกคนอ่ะตกใจกลัว
จ้ะ
เจ้า
ท่าน
คือเห็นในช่วงหนึ่งเอ่อทางเพจของพวกเราไทยลาว Together นี่เพิ่นไปโฆษณาเกี่ยวกับเรื่องการซักยาวัคซีนอยู่ที่สถานกงสุลลาวประจำบางกอก
แม่น
เออในในบรรยากาศตอนนั้นในการโฆษณาและกับผลตอบรับนั่นแหละตอนนั้นให้เราให้ฟังหน่อย
โอ้หลายเลย คือคือทางด้านกงสุลของสปปลาวนะฮะนั่นตรงนั้นเนี่ยเขาก็ติดต่อมาเพื่อที่อยากจะให้ช่วยกระจายข่าวให้ที ก็จะมีหลาย ๆ ภาคส่วนนะฮะทางด้านสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพนะฮะมีนักธุรกิจไทยไม่ประสงค์ออกนาม ที่ช่วยกันหาวัคซีนกัน แล้วก็ช่วยกัน แล้วก็เราก็ประกาศออกไป
อืม
พอประกาศออกไปนะตรงนั้นร่วม สามหมื่น สามหมื่น กว่าคน
เจ้า
นะฮะในเข็ม หนึ่ง เข็ม สอง ขณะเดียวกันกทมกรุงเทพมหานครเองก็ช่วยเหลือให้ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบของหมอพร้อมด้วย
อืม
ถูกต้อง
เจ้า
ทุกอย่างหมด
อืมหมายความว่าเพิ่นสามารถเข้ามาซักยาได้
โดย
นอกเหนือจากที่เป็นแรงงานคนลาวของพวกเขา
โดย
ที่ว่าตกค้าง
จะเป็นพระสงฆ์จะเป็นนักเรียนจะเป็นใครก็
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อืมเจ้าและเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์นี่ไอ้คือว่ามันมีปัญหามันยุ่งยากบอกเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาเอ่อของของสองประเทศนี่นะ
ยุ่งยากบอ
อืม
ไอ้เป็น YouTube เนาะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่การทำเนี่ยไอ้ก็คงจะต้องอยู่ในวิจารณญาณของตัวเอง
ครับ
ในส่วนของสองประเทศจะทำอะไรบางอย่างที่นอกเกินเลยไปไม่ได้
อืมอืมอืม
ไอ้จะไอ้จะใช้ความเป็นไทยพูดให้คนลาวก็บ่ได้
อือฮึ
ไอ้ใช้ความเป็นลาวพูดให้คนไทยก็บ่ได้ต้องผสมกัน
เจ้า
เพราะว่าจริง ๆ แล้วทั้งกฎหมายหรือประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยจริง ๆ เหมือนกันแต่ต่างกันนิดนึง การให้เกียรติกันอ้ายว่าเป็นสิ่งสำคัญ
โดย
ถ้าไม่ให้เกียรติกันเจตนาอะไรบางอย่างออกไปแล้วเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันผิดเพี้ยน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
เจ้าเจ้าอ่าอันนี้ถือว่าเป้าหมายในการสร้างเพจ เพื่อให้เป็นการกระจายข่าวและให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องเนาะเป้าหมายหลักๆของอ้ายเพิ่นอันนี้เฮาหาก็ล้มกันเพียงแต่เล็กน้อยทมิดซื่อๆเลย
เจ้า
วันนี้เฮาก็เบิ่งข้อความในข้อความนี่หลายคนมันก็ส่งเข้ามาทักทายสบายดีมี F สอง เอฟ ซี ไอ แฟนแฟนพันธุ์ทอกพันธุ์แท้เนาะหลายคนที่ว่าติดตามเบิ่งทั้งคนลาวแดแล้วก็คนไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศตื่มอีกเนาะระยะต่อไปยังที่สนทนากับอ้ายเพิ่นอยู่เนาะยังมีหลายอันยังสิมีเอ่อว่าเรื่องบรรยากาศที่เพิ่นมาเที่ยวประเทศลาว ติดใจอันใดแด่ติดใจผู้สาวบ่หรือว่าติดใจอันใด
หรือว่านะหรือว่าให้อ้ายเพิ่นนั่นสมมุติเป็นจัดรายการของอ้ายเพิ่นเลยแล้วเฮาหันเฮาหันเป็นแค่
เขา เขาเขาเป็นคนที่เบิ่งอยู่ในเฟซบุ๊ก
แม่ แม่นแล้วอ้ายเพิ่น
เนาะไอ้เนาะ
ดำเนินรายการเลยว่าตอนนี้มาอยู่ที่อันอันโทรภาพลาวสตาร์ช่องสโมสรชาวบ้านตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่แบบเลยอ้ายเพิ่นจัดรายการ
เออ จักหน่อยจักหน่อยให้เพิ่นเตรียมตัวก่อนจักหน่อย
เอาง่ายๆยกรายการเอาให้เราเลย
เออเขาจะเป็น
เขาเป็นแขกรับเชิญ
เป็นแขก
เอาแค่วันเดียวเองเหรอ
เอาแค่
เอาทุกวันได้ปะ
เอาทุกวันได้
ยึดเลยป่ะยึดเลยได้ปะ
เอาตัวตนของไอ้น้องออกมาเลย
เดี๋ยวตอนนี้เขาให้น้องกันนะจิมมี่อ่านข้อความก่อนเนาะหลายคนได้ส่งข้อความเข้ามาอ่าลองอ่านดู
เดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อความกันเนาะรู้สึกว่าแบบข้อความนี้มาหลายอืม
อืม
อ่ะเดี๋ยว
ก็เห็นทั้งไอ้พอใจไอ้อย่างไอ้พอใจ
ไอ้พรชัย
ไอ้พรชัยพอใจอีกแล้วอาณาไทยลาว together แฟนพันธุ์แท้ เอฟ ซี จากกรุงเทพมหานครนี่ก็มีน้อยนี่มาเที่ยวมูลนิธิอนุรักษ์สัตว์ป่าบ้านเกิน
โดย
เนเดอร์ไอนี่ส่วนไอ้น้องคุณไป แล้วก็เพิ่นบอกว่า Facebook กับ YouTube นี่คนติดตามหลายขนาดนี้ได้เงินแน่นอนผมว่าได้ เนาะก็มีทั้งก้า พี เค วาย สบายดีตอนเช้าทุกคน แล้วก็มี
แม่ตู้แหลมอะ
แม่ตู้แหลม
คำศรี
แม่ตู้แหลม
แม่ตู้แหลมเนาะขอถาม Facebook ไอ้น้องแดผมมาเนี่ยถามแม่แม่ตู้แหลมขอถาม
เฟซบุ๊กอ้ายเพิ่นเด้
อ้ายเพิ่น
เพิ่นจะติดตาม
อ๋อกับไทยลาว together มาอ่าเขียนเป็นภาษา
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ไทยลาว together
อ่า
ไปด้วยกันไปนำกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
จากผู้ซื้อน้อยนำมาเที่ยวมูลนิธิอนุรักษ์สัตว์ป่า
อ่านไปแล้ว
บ้านเกิดได้อ่านนั้นบ่
เออ มีเจ้าพงเพชรนี่สบายดีไอ้จอยสุดรอเด้อติดตามอันน่ะลาวอยู่เด้อลาวไทยลาว together นะเบิ่งตลอดผมว่าเด้แล้วก็มีสาวนั้นเพิ่นให้หึ
ตอนนั้นถามเพิ่นให้แน่
เออสาวนั้นถามเพิ่นให้แน่
เพิ่นเคยไปใส่อยู่
ใส่บาตร
ไปใส่บาตรอยู่วัดอันพระบาทโพนสันบ่
เออ
อยากให้เพิ่นไปเก็บบรรยากาศลองเบิ่งแบบว่า
พระบาทโพนสัน
พระบาทโพนสัน
ไอ้เคยไปบ่
บอกบอกเคยไป
ออกจากนครหลวงไปประมาณร้อยกว่ากิโลเนาะร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยกิโลประมาณร้อยกิโล
โอ้อย่างเงี้ยนะข้อมูลอย่างเงี้ยนะส่งมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ผมหมดเลย
เออ พระบาทโพนสันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของของลาวเขาเลยอ่าแคมทางเลย
นี่ก็แฟนจากต่างประเทศเนาะไอโก้มันว่าสบายดีน้องชายไทยลาว ยินดีต้อนรับสู่ลาวจากนิวยอร์กเด้
นี่อันนี้เพิ่นเบิ่งจากนิวยอร์ก
อ ข่อยเองแม่นนั่นสมลาว
เบิ่ง
การไทยอยู่ลาวเด้อ
เรานี่ เออ
ไอ้ว่าเรื่องติดตามอยู่นี่อยู่ตลอดเลยติดตามอ้ายเพิ่นอยู่ตลอด
เจ้าเจ้าเจ้า
ใช่ใช่
อ่ะเบิดแล้วบ่เนาะ
เบิดแล้ว
อ่ะเบิดแล้วขอบใจผู้สนับสนุนระยะต่อไปเขาสิมอบรายการนี้ให้ทางอ้ายเพิ่นจัดรายการไทยลาว together อยู่ในสโมสรชาวบ้านสไตล์แบบสโมสรชาวบ้านพวกเขาจะเป็นคนนั่งเบิ่ง
แม่น
นะและก็สิมาสนทนาถึงอีกงั้นพูดแหละพวกเขาจะอยู่นำอ้ายเพิ่นจะจบรายการเลยมื้อนี้นะบ่ให้ออกไปเลย
ยกรายการให้
จบรายการให้เลย
อ่ะเราก็ขอขอบใจ